รถราคาหลักล้านในราคาไม่ถึงล้านอ่ะทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ PPRM อีกครั้งนะผมวันนี้เราจะมารีวิวรถกันอีกแล้ว หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานกับรายการ YouTube นะ เพราะว่าช่วงเนี้ยผมหันไปหาไลฟ์สดซะส่วนมากนะทุกคนก็ถ้าใครคิดถึงกันก็เข้าไปดูใน Facebook ได้นะผมเป็นไลฟ์สดนะ อ่ะแต่วันนี้เราจะมาลงคลิปใน YouTube กันนะครับผมก็ คันนี้วันนี้อยู่กับคันนี้นะผม Mercedes-Benz E-Class นะครับผมเป็น E250 ปี 2010 นะครับผมอ่ะ ให้ดูรอบข้างกันเลยคันนี้นะครับผมเป็น E250 Avantgarde นะครับผม สำหรับ Benz เนี่ยมันจะมี Avantgarde แล้วก็ Elegant นะทุกคนสำหรับ Elegant เนี่ยก็จะให้สไตล์ที่เรียบหรู แล้วก็ดูมีสไตล์นะ แต่ว่าสำหรับ Avantgarde เนี่ยจะให้สไตล์ที่ดูสปอร์ตดูเท่ แล้วก็เป็นรถที่แบบขับ ถ้าคันเนี้ยผมบอกเลยว่ากดคันเร่งทีอ่ะหัวติดเบาะแน่นอนนะครับผมสำหรับ Mercedes-Benz E-Class คันนี้นะอ่ะ ให้ดูกระจังหน้าก่อนเลยกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมแล้วก็สำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับผมไอคอน Mercedes-Benz จะเป็นแบบนูนขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นแบบนูนนะ ทุกคนก็จะมี 2 แบบสามารถเลือกได้ แต่ว่าของเราที่จะเป็นมาจะเป็นแบบนูนนะอ่ะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะทุกคนก็เป็นตัวดูดลมเข้าไปตรงนี้ข้างหน้าจะดูบึกบึน แล้วก็ให้สไตล์สปอร์ตที่ดูขับได้แข็งแรง ขับได้ระยะไกลถึกทนอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูนะครับผมข้างล่างนะครับผมจะเป็นหน้ากระจังหน้าลายคลื่นนะทุกคน แล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์ ไฟเลี้ยวที่มีที่กระจกข้างด้วย แล้วก็มีตรง ไฟตัดหมอกข้างล่างด้วยนะผมมันเป็นไฟ แบบ LED นะ ล้อแม็กคันนี้นะครับผมล้อแม็กเป็นขอบเบอร์ 17 นะครับผมปี 2019 นะแม็กเบอร์ 17 ปียาง 2019 แม็กเดิม ถ้าอยากเปลี่ยนอยากแต่งซิ่งเป็น AMG นะ เราก็มีบริการเปลี่ยนให้ทุกคนนะ ให้ส่วนลดค่าบริการไปเลย 15% นะครับผมสำหรับการ แต่ง สำหรับเจ้าคันนี้นะผมอ่ะพอมาดูข้างๆกันแล้วนะ จะเห็น Blue Efficiency นะทุกคน Blue Efficiency ตรงเนี้ย มันหมายความว่าอะไร เจ้า Blue Efficiency คันนี้นะทุกคน มันก็คือการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ ของรถในสมัยนั้นนะ เอามารวมกัน อย่างเช่น เทคโนโลยีตัวเครื่อง ตัวถังแล้วก็เทคโนโลยีภายในนะทุกคน ถ้าเข้าไปภายในก็จะเห็นกันว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะ อ่ะ ให้ดูกระจกข้างจะเป็นแบบไฟเลี้ยวนะทุกคน ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างได้ เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูข้างในกันดีกว่ามา เราเข้ามาอยู่ภายในของในรถ E250 Mercedes-Benz คันนี้กันนะครับผม ก็ให้ดูออปชันต่างๆ มากมายเลย เดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ดูก่อนดีกว่า ผมบอกเลยนะว่าสำหรับเจ้า Mercedes-Benz E-Class คันนี้นะ รถหลักล้านในราคาไม่ถึงล้านถ้าออกรถกับเรานะทุกคน รับประกัน ลำโพงดัง แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน เราปิดไปก่อนนะ ปิดลำโพงก็กดตรงนี้นะทุกคน เราสตาร์ทเครื่องกัน ให้ดูข้างหน้าของเจ้า Mercedes-Benz คันนี้ก่อนนะ ก็จะเป็นลายไม้ขึ้นมา แล้วก็ข้างหน้าจะเป็น จอดิจิตอล อยู่ตรงนี้นะผม เปิดจอดิจิตอลก็จะเป็นแบบMercedes-Benz แต่ว่าเพลงดังเราจะปิดไปก่อนนะ ก็อนาล็อกฝั่งนี้นะ ปุ่มเราเขา support มาให้กับคนขับอย่างครบครันนะทุกคน มีเรดิโอ มีแผ่น CD นะ แล้วก็ telephone กดรับสายโทรศัพท์ กดเลขตรงนี้ได้ด้วยนะทุกคน แล้วก็ พวกปุ่มแอร์พวกเนี้ยก็คือสามารถเป็นแอร์2โซนนะทุกคน ปรับซ้ายปรับขวาเป็นแอร์แยกกันสำหรับเจ้า Mercedes-Benz E-Class คันนี้ให้แอร์มา2โซนนะ ให้ดูกันที่ประตูก่อนนะทุกคน ประตูเราก็จะมีเป็น Memory Seat นะทุกคน สำหรับปุ่มตรงนี้นะครับผมก็เรา สั่งมาแล้ว เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้ทุกคนมาถึงก็จะเป็นปุ่มสีน้ำเงินเท่ๆมาเลย โอเคไหม Memory Seat นะครับผม 1 2 3 จะปรับได้ manual นะทุกคน ถ้ากด manual ก็ manual ได้ สำหรับเจ้าอันเนี้ยมันเราเซตได้ 1 2 3 เราเซตเอาเลย ปรับเบาะไฟฟ้านะครับผม หน้าหลังซ้ายขวาขึ้นลงได้หมดเลยทุกปุ่มเราการันตีนะครับผม ล็อกประตูล็อกกระจก เดี๋ยวเราดูฝั่งนู้นดีกว่า สำหรับประตูกดล็อกกด unlock นะครับผมกดได้ทั้งสองฝั่งนะครับผม unlock ก็จะเป็น ข้างบนนะครับผมส่วนข้างล่างก็จะเป็นล็อกประตู ประมาณนี้ภายในสปอร์ตเรียบหรูนะครับผมสีเบาะเป็นสีเบจจะให้ความรู้สึกที่แบบเรียบหรู สำหรับคันนี้ขับไปเท่แน่นอนทุกคน นี่ช่องเก็บของนะครับผมอุปกรณ์เล่ม service ทุกอย่างอยู่ครบนะเรารับประกันให้เลยสำหรับคันนี้นะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเก็บเอกสารเข้าไป ข้างหลังสำหรับเจ้า E-Class คันนี้นะผมเป็นรถ5ที่นั่งก็ข้างหลัง นั่งสบายมากๆเดี๋ยวนั่งสบายไหมเดี๋ยวผมไปนั่งให้ดูดีกว่าไป นี่โอ้กว้างมากทุกคน กว้างมากและยังไม่พอเท่านั้นนะเรายังมีม่านบังแดดสำหรับเจ้า Mercedes-BENZ E-Class คันนี้มาให้ด้วยนะนี่ม่านบังแดดก็สามารถดึงปิดตรงนี้ได้สำหรับผู้บริหารที่ต้องการจะนั่งข้างหลังแล้วก็ให้คนขับรถสนุกกับรถคันนี้ไปนะทุกคน ขับสบายไหมล่ะเพื่อนๆเนาะอ่ะ เซนเซอร์จะมีทั้งซ้ายทั้งขวาทุกคนก็เวลาเราขับเนี่ยเราเข้าใกล้ซ้ายเข้าใกล้ขวาเห็นหมดแอร์ข้างหลังมีอีกโซนนะทุกคน ปรับอุณหภูมิแยกกัน3โซนซ้ายขวาหลัง รถ ราคาหลักล้านในราคาไม่ถึงล้านมีอยู่จริงทุกคนสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะทุกคน สำหรับห้องเครื่องข้างหน้าทุกคน E-Class 250 1.8 เครื่อง 1.8 นะทุกคนให้ฟังเสียงเครื่องเลยรถประมาณ 11 ปีนะเสียงเครื่องยังมีบีดเดียวอย่างนี้อยู่นะเรารับประกันสายพานทุกอย่างครบนะเครื่องเกียร์รับประกัน1 ปีเต็มนะทุกคนออกรถกับเราหายห่วงได้แน่นอนนะตัวนี้เป็น 1.8 CGI นะทุกคนเราพูดกันถึงเรื่องห้องเครื่องนะทุกคนเวลาเราเปิดห้องเครื่องเนี่ยเราไม่ต้องหาไม้มาค้ำยันมานะทุกคนมันจะมีโช้คมาเลยก็คือ เราเปิดปุ๊บโช้คก็จะรับน้ำหนักไว้เห็นไหมเวลาเราจะปิดอ่ะเราก็ปิดไปได้เลยแบบ เราก็กดเบาๆ เท่านี้ก็เป็นการปิดห้องเครื่องของเจ้า E-Class 250 CGI คันนี้นะ เดี๋ยวเราอธิบายกันคร่าวๆว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นยังไงสำหรับเจ้าคันนี้นะผมเติมเป็น 91 เบนซินนะครับผมก็เป็นเครื่องเบนซิน 1.8 นะขับสบายแล้วก็ประหยัดน้ำมันสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราเปิดข้างหลังให้ทุกคนดูกันดีกว่าเดี๋ยวเราเปิดข้างหลังนะแต่ว่าผมเตือนก่อนเลยนะว่าเจ้า E-Class 250 คันนี้เวลาเราเปิดข้างหลังอ่ะมันจะให้ความรู้สึกที่มันเสียวๆหน่อยเพราะว่ามันจะเด้งขึ้นมาแรงมากสปริงของมันอาจจะเด้งแรงมากเดี๋ยวทุกคนดู ก็ทุกคนระวังนะปึ๊บ เห็นปะมันจะเด้งค่อนข้างแรงทุกคนสำหรับเจ้า E-Class 250 คันนี้อ่ะข้างในแล้วผมจะมีอุปกรณ์ที่เป็นจูอย่างครบครันนะนี่เห็นไหม อันนี้เป็นป้ายนะทุกคนเวลาเกิดเหตุจราจรฉุกเฉินยังไงเราก็เอาป้ายมาตั้งวางได้ว่าเราซ่อมรถอยู่นะอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ล้อแม็ก ล้อสำรองล้ออะไรเหมือนไม่เคยใช้มาก่อนนะสำหรับเจ้า E250 คันนี้แล้วก็ข้างหลังเราเก็บงานให้อย่างเรียบร้อยนะทุกคนแล้วก็ เก็บสีทุกคนอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะสำหรับรถคันนี้ รถหลักล้านในราคาไม่ถึงล้าน ผมบอกราคาเลยแล้วกันว่าคันนี้เราตั้งอยู่ที่ 739,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับผมสำหรับเจ้า E-Class 250 ได้รถหลักล้านในราคาไม่ถึงล้านนะทุกคนผ่อนประมาณเท่าไหร่ผ่อนประมาณ 14,000 13,000 14,000 ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคนที่มีเครดิตกับทางไฟแนนซ์นะครับผมก็ เข้ามาดูกันได้เลยนะก็ 13,000 14,000 เงินเดือนประมาณเท่าไหร่ประมาณ 25,000 20,000 30,000 อย่างเงี้ยก็ซื้อได้แล้วนะหรือว่าอยากจะซื้อสด มีส่วนลดไหมมีแน่นอนทุกคนสำหรับคนที่อยากจะซื้อสดนะครับผมแล้วก็เรื่องจัดไฟแนนซ์ ติดแบ็คลิสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามาคุยกันดีกว่าว่าจะเอายังไงนะครับผมเพราะว่าทางเราเนี่ยมีไฟแนนซ์ที่ support ร้านเราอย่างมากมายนะทุกคนมีทั้งกรุงศรีเกียรตินาคินธนชาติ KK ทิสโก้ CIMB ทุกที่นะครับผม support กับทางเราหมดนะครับผมแล้วก็ รถของเรา ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว จะให้ทุกท่านลองชื่นชมเจ้า E-Class 250 คันนี้กันคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปปั๊บ ก็สำหรับคนที่สนใจเจ้า E-Class 250 คันนี้นะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งให้พวกเรานะ แล้วก็กดไลค์เพจ Facebook ให้กับเราด้วยนะครับผม ก็วันนี้เราจบกันแค่นี้ เราฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะสำหรับรถราคาหลักล้านในราคาไม่ถึงล้านนะทุกคนไป วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ